สวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง พ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เนาะมื้อนี้อากาศเย็นๆครับ มื้อนี้เช้ามื้อนี้อากาศเย็นครับ นะครับ เจอเจอกันมื้อนี้ ตลาด เบิง บางตาอีกจักหน้อยครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ ส่งหนาหนาตานะครับ ที่นี่เบิงบางบางตาแน่อยู่นะครับ ผมพูดถึงว่า หัวลงนะครับ หัวลงลงพื้นที่นะครับ ลง สถานที่ผูกนะครับบ่มีงัวนะครับ ธรรมดาหมองนี้หมองที่ผมยืนอยู่นี่ครับ สีหนาตาครับ ครับเบิ่งบางๆนะครับมื้อนี้ พี่น้องอากาศเย็นๆหนาวๆก็ บ่มีคนมาอยากเดินอยากย่างบ่ครับแต่ว่าด้านทั้ง เบิ่งควายเนี่ยครับโอ้ควายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ควายหลายนะครับ กาตีเบอร์แต่มาแต่ไส
จากซื้อน้ำตะกินมา ไม่สิ้นครับ
เออ พี เอส Farm ติ เจ้าบาทให้โจ ฮะ ยี่สิบหก สิบหกติสิบหกห้าร้อย โอ้สูงเลยครับ สูงประมาณจากร้อยสามสิบกว่าๆพุ่นนะ สิบหกห้าร้อย ซื้อไปเลี้ยงก็เป็นแต่เลี้ยงอยู่แล้วครับเนี่ย ราคาก็สิต่อรองได้อยู่แล้วครับ เพิ่นห้องไว้สิบหก ห้าร้อย ตีเบอร์ตีกามาอย่างดีแล้วครับเนี่ย เทียบราคาเอาด้วยครับ เทียบราคาอยู่ในคอกครับพี่น้อง ครับครับ
มาไทยออก นอก
แม่นี่เท่าไรผู้ใหญ่เนี่ย
นี่นี่ ย่อๆสามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับ
ท่องบ่เหรอ
บ่
บ่ท่องติ
บ่ท่านได้ทับเขาแยก
โอ้เขาแยกลูกออกติอ๋อ
แยกลูกไว้
ว่าคืองัวท้อง
หัวได้ลูก ลูกแรก ไปลูกลูกนึงนึงแล้ว
ลูกหนึ่งละ
แม่นผ่านมา
อืม โอ้สูงเดียวเนาะ
ตำนี้บ่มี
ร้อยร้อยสี่สิบบวกมันมีตำหนิเห็นบ่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบผมบ่
แมน ยังจะเป็นร้อยห้าสิบอยู่วะ
ร้อยห้าสิบว่าเชียงเชียงงองู
เออ โอ้หูเนาะ ครับ เบิ่งทรงมันคืองัวท้องหั่นเนาะเขาแยกลูกออกกันบ่
อ้วน
มันอ้วนเนาะอ้วนสมบูรณ์ดีโอ้สูง
อ้าว พอมันขายเป็นราคาเนี่ยแต่ได้หมดแล้วนะครับ
หางยาวลากดินเลย
เออหางยาวหางลามดี
หางยาวหางลามดีนมก็บ่มีปัญหาเนาะ
ครับ บ่มีตำหนิหรอกครับบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเนาะครับ
ขาโต๊ะขายยังบ่มีตำหนิ
โอ้ใหญ่
มีแต่ พอดังหน่อยนึง
คอดังหน่อยหนึง ครับติดดัง
พร้อมผสมรอแล้วนะมันจะขึ้นเยอะนะ
แมน จะได้เท่าไหร่ก็
เอา เอา
สามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบห้า
อยากได้สามสิบห้า
ครับเอาไปทับเหรอ
บาท แม่บอกไง
พอท่านทับหรอก
ใหญ่เลยครับ
ไงเหรออ้างลึกพร้อมนะ
อ่างลึก
คอก็ดี หมอเชือกเชือก
แข้งขาแข้งขาไม่มีปัญหาเลยเนาะ
บ่มีปัญหาครับ
ครับ
แข้งขา
ครับใหญ่งามดีครับ
ต้องหาแต่ บอกว่าแม่เขา มักบอกแม่น่ะ มัน ที่คืนรถอ่ะเอาไปทับเหรอ
แมน ว่าเขาแยกลูกออก
ลูกตัวผู้น่ะลูก
ไง
หัวบ้านของแต้น่ะ เดี๋ยวได้ตัวทับแล้วเดี๋ยว
<laughs>
อ๋อมันเป็นกับเขาด้วย
อ่ะ ห้องไว้สามหมื่นห้าพันครับบาท สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่น
สามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ครับ ราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ส่งได้บ่
อ๋อ
ราคาคุยกันนั่นบ่
ถ้าสามสิบห้า ก็พร้อมส่งร้อยโล
ร้อยโล
ครับ
เออ คันคันบ่ต่อคันบ่
ขันบ่ต่อ
<laughs> เอาใส่เบอร์นะผู้ใหญ่
เอ่อศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
หกเจ็ดหกแปด
หกเจ็ดหกแปดครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อเนี่ย สามสิบห้าแม่บางใหญ่เลย ใหญ่อีหลีครับ
บ่มี บ่มีตำหนิครับ
ครับผมมีตอนนี้สูงร้อยห้าสิบบวกพุ่นแล้วนะ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกเลยครับ ใหญ่ๆงามๆครับ เอามื้อนี้งัวลงรถบ่มีให้เบิ่งบันไดเด้อครับมีแต่งัวเทิงรถ นะครับ
ลูกมันเท่าไหร่ลูกพี่ ลูกมันเท่าไหร่
ลูกมันเท่าไหร่ดิ
สี่พันสิบสี่พัน
สิบสี่พัน
ตั้มหยัง ตั้มหยัง บ่บ่บ่เป็นลิงเป็นเชือกกำลังเริ่มเป็นเชือกแล้วเขาจูงขึ้นรถ
<laughs>
มันกินนมอยู่เออเออ เขาว่าสิบสี่พันแต่ว่าจะต่อหลายเขาว่ามินมินเลยไม่ติดไม่หลาย เอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเฮ้ย
แม่ เอาแม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกสาม สามสิบสามได้
แม่ลูกสามสิบสาม
เอาอยู่มา
ตึกไว้สองตัวเออสองตัวได้สามตาใช่ไหม
เนี่ย
<laughs>
เวียดใส่ผม
โอ้
เจ้าเจ้าถึงหรือมัวสูง เมื่อกี้เขาซื้อกันตัวละสาม
งามงามพี่น้อง แดงคักครับงามคักครับพี่น้อง มาเบิ่งแม่งามงามยาวๆได้ครับพี่น้อง ให้เบิ่ง
เบิ่งหัวอ้วนเพิ่นทางทางเจ้าเอาที่เจ้าไป ผมนี่เอาพันเอา ผมโคตรพลาดเลยกับเจ้าผมไม่ยากหรอกปวดไม่รู้ โอ้ยจะพูดอีกพอรู้ตัวเนี่ยไป ผมชอบนิสัยเจ้าด้วย รถผมล่างให้เจ้าฟรีก็ได้
แม่นี่ท้องบ่ครับน่ะ
ห้องครับ
ท้องจักเดือน
เจ้าเบิ่งนมดูไก่หยกเลย
จะว่านมมันย่อนเหรอเนาะ
ประกันเลย
โอ้งามเนาะครับพี่น้อง
งามครับทับดีทำไมหวานมันเย็น
เนื้อหนัง บามัน
เลี้ยงอะไร เจ้าซื้อไปเลยไว้รู้นะ
ราคาเท่าไหร่
เจ้าซื้อไปเมียเจ้ารู้ สามหมื่น ซื้อไปเมียเจ้าเลี้ยงดู
ห้องห้อง <laughs> อยากได้รุ่นละแบบ
เมียนบ่เจ้าเบิ่งสีมันดู
อืม สีงามมาเนาะ
ประกันท้องพร้อมเนาะ
คมมาติหรือว่า
ฮะ
ทับทับหลอด
บ่ครับโอ้
ทับตัว
เนี่ย
ราคาห้องที่สามหมื่น
เอา
มองเอาเลยดิ
ห้องสามหมื่นสอง
ห้องสามหมื่นสอง
ผมเห็นเจ้าว่าดีผมขลาดลงมาแล้วเนาะ
เด้อ
เอาวอคันเอาผมยิงไปขายให้
โอ้งามอีหลีนะครับ
เอาหกพันนั่นน่ะ
รับประกันท้อง
ตัวละหกพันอ่ะ มัน เนี่ยห้าหมื่นหกพัน
หางกระยาวเป็นพวงดีครับ
แปดกับเก้าพันพุ่นเว้ย
แดงคัก
แต่ว่ากับคนอื่นเราซื้อเอาซื้อเอาเรื่อง
งามอีหลี
ผมเวลาดีไหลมั้ง
เจ้าเราอยากฟอร์มเซียนวะ <laughs> เจ้าอยากฟอร์มเซียนวะ
ได้แล้วได้น้ำเมียมแล้ว
โอ้ให้รถมา
น่าจะซื้อไปเมียจะเลี้ยงรู้หัวตัวนี้เฮ้ยสอนน้ำนมอดสอนลูก
โอ้ยสะอ่อนแล้วเนาะ เป็นตาสะอ่อนอีหลีล่ะ ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดติดต่อห้อยยังครับ
ห้อยดุลครับ
ห้อยดุลเนาะครับโอ้งามอีหลีนะพี่น้อง อยาก เอออยากเอาไปเลี้ยงได้มั้ย
เอาเอากล้องไปใส่นมให้เพิ่นเบิ่งในนมมันใส่
นมไข่แล้ว นมมันไข่แล้ว ใกล้ออกแล้วล่ะเนี่ย สีแดงองตรงเลย
เจ้าคือไหลเนี่ย
ราคาสามหมื่นบาท พี่น้องเบิ่งได้ หน้าก็งามครับ
หาหมื่นนะ
โอ้ลงมาลงมาลงมา
แล้วต่อดูโดดชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะเจ้าเสีย
ในพื้นที่มื้อนี้งัวบ่หลายเด้อพี่น้องบ่ได้ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกครับเพราะว่าก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ มาเก็บบรรยากาศการซื้อขาย นะครับเบิ่ง พื้นที่นะครับ งัวมันมีแต่อยู่เทิงรถนะครับ ครับ นะครับการซื้อขายเพิ่น มื้อนี้ถือว่า จังไดดีล่ะ บ่กระเตื้องนะครับ ว่าหลงเหลงนะครับมีแต่นายฮ้อยนะครับ มีแต่นายฮ้อยเพิ่น หาซื้อกันนะครับ ผู้มาหาซื้อไปเลี้ยง หน่อยครับพี่น้องหน่อยนะครับ เบิ่งบรรยากาศว่างๆ ครับวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศการซื้อขาย ตลาดนัดบ้านจมื่นตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้งัวบ่หลายครับพี่น้อง บ่ได้ ถ่ายหลายนะครับ ครับสภาพบรรยากาศการซื้อขายมื้อนี้ก็ อ่าสิหลงเหลงในจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง น้ายาบ่ได้ถ่ายหลายนะครับพามาเก็บบรรยากาศมาเก็บภาพการซื้อขายนะครับ ประจำนัดวันที่ สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องตลาดนัดโคกระบือบ้านจมื่น ตำบลบ้านเดื่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ มีข่าวมาบอกประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอเชิญร่วมนะครับ ประกวด โคเนื้อกระบือนะครับพี่น้องงานประเพณีอีสาน ครับนอนนาตีเข่าวิถีชาวโนนทองครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับ บริเวณตลาด พรมต้องชมตำบลโนนทองเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ครับ เป็นงานประกวด โคเนื้อ กระบือนะครับ นี่ครับประกวดงัวประกวดควายแล้วครับ วันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับพี่น้อง บริเวณนะครับณนะครับณบริเวณตลาด คนพรมนะครับ ปุ่นเด้อพี่น้องเขื่อนน้ำพุมปุ่นเด้อนะครับ เขื่อนน้ำพุมอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับวันที่ยี่สิบสองนะครับ ถ้ามีเวลาก็สิได้ไปนะครับ อย่าลืมเด้อครับผู้ใดมักเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเบิ่งวัวควายงามๆเพิ่นครับ เพิ่นมีการ ประกวดนะครับประกวดโคเนื้อกระบือนะครับ เป็นการจัดงาน นอนลานตีข้าวนะครับ ประเพณีอีสานพุ่นล่ะครับ ตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อครับเอาไปพ้อกัน